โอ้โห ไฟกระจายดีจัง สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมี งาน DIY นะครับ ที่จะมา ทำ เกี่ยวกับ มอเตอร์ตัวนี้เนาะนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็เป็นของเก่านะครับ เก็บไว้ก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็จะเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ นะครับผมในการที่จะ DIY โดยไม่ต้องไปหาซื้อ นะครับ ตัวนี้ผมจะมาทำ ใบตัด เครื่องตัดเครื่องเจียแบบ เล็กๆนะครับผม เพราะว่าบางทีงานตัดเล็กๆบางทีเราไม่อยากใช้ตัวใหญ่ มันหนักเนาะมันหนักมือครับ อยากจะใช้ใบตัดเล็กๆนะครับ ในการตัดงาน ง่ายๆนะครับ ก็จะเอามอเตอร์ตัวนี้แหละ ทีนี้ผมได้ซื้ออะแดปเตอร์ อันนี้มาแล้วนะครับผม เป็นอะแดปเตอร์ที่ใส่กับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นรหัส 550S นะครับ 12 โวลต์ เป็นมอเตอร์ ทวาร นะครับพวกนี้นะครับดังนั้นแกนมันจะเล็กเนาะ3 มิลกว่า นะครับ ก็เลยซื้อหัวแปลงตัวนี้มา มันจะใส่ แบบนี้พอดีเลย นะครับ แล้วก็ล็อก นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอามาแปลงใส่กับพวกใบตัดใบเจียเราที่มันอย่างเงี้ยที่มันเวลาเราไปใช้งานแล้วอ่ะมันใช้ไม่หมดใช่ไหม คือมันตัดหมดแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่มันยังเหลืออยู่เงี้ย ผมก็จะเก็บเอาไว้เยอะเลยนะครับ เพราะว่า อนาคตคิดว่าจะมาใส่กับใบเล็กๆนี่แหละนะครับ ก็เลยเก็บไว้ ได้ ก็จะเอามาใส่ นะครับ แต่ว่าอันนี้รู้สึกมันหลวมเห็นปะ ต้องหาตรงวิธีแปลงนะครับ มันมีสองอย่างถ้าเราไม่อยากแปลงก็ เอาใบเนี้ยตัดออกมาเป็น4ชิ้นได้เนี่ย ก็ใบตัดก็จะเล็กลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะแปลงใส่ใบ ใหญ่อย่างนี้ได้ไหมนะครับผม เพราะว่า งานตัดเล็กๆเนี่ยมันก็จะเหมาะนะครับ แล้วก็ไม่ใหญ่มากไป นี่นะครับ ผมก็จะใช้อุปกรณ์เดิมที่มีนะครับ โดยไม่ต้องไปหา หรือใครจะ modify ใช้ท่อ PVC อะไรก็ทำได้นะพวกนี้นะครับทำที่จับมันนะด้ามจับมันพวกนี้ นะครับ ด้ามจับทีนี้ผมมีของเก่านะครับ ก็เป็นพวก body มันนั่นแหละที่ ไม่ได้ใช้แล้วทิ้งไปแล้วนะแต่เก็บไว้อยู่ ก็จะดำเมี่ยงอย่างนี้นะครับผม ค่อยไปขัดนะครับ พ่นสีทับเอาแล้วกัน นะครับ ก็มันจะลงล็อกเลยใช้ของเดิมก็ไม่ต้องไปแปลงนะครับก็จะเป็นด้ามจับให้เราได้อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะด้ามจับได้แล้วก็สวิตช์เก่าก็ยังมีอยู่ สวิตช์เดิมก็ยังมีอยู่นะครับก็ไม่ได้ทิ้งยังเก็บไว้อยู่ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ส่วนใครยังไม่มีก็เอามอเตอร์เอาท่อ PVC แล้วก็ไปซื้อสวิตช์พวกนี้มาใส่ก็ได้ ตัวละ30 บาท40 บาทนี่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับ ข้อดีของการใช้สวิตช์แบบนี้ก็คือว่ามันสามารถที่จะกลับทางการหมุนได้ไงครับ เราต้องการให้ใบตัดเนี่ยหมุนไปทางไหนก็ได้ ให้มัน หมุนเข้าหาตัวหรือหมุนออกไปหานอกตัว ก็สามารถกลับทางที่ตัวนี้ได้ แต่ว่าไอ้ตัวกลับทางเนี่ยตรงนี้นะครับของผมเนี่ยมันหายไปแล้วผมโยนทิ้งไปแล้ว พลาดไปแล้วตอนนั้น เดี๋ยวก็อาจจะต้องทำขึ้นมาเอง นะครับจากพวก เศษท่อ PVC พวกนี้นะครับก็จะทำเป็นตัวกดขึ้นมา เพื่อให้มันกลับทางได้นะครับผม หรือใครไม่อยากกลับทางก็ได้ครับก็คือให้หมุนทางเดียวแล้วก็จบไปเลยก็ได้ก็เหมือน หินเจียลูกหมูหินเจียทั่วไปที่มันหมุนทางเดียวบังคับเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับก็จะง่ายขึ้น นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะผมอาจจะ ไม่แน่ผมอาจจะหมุนทางเดียวก็ได้นะครับอันนี้ก็ตัวล็อกตรงนี้ก็ อาจจะไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ส่วนใหญ่ก็จะหมุนทางเดียวเนาะ นะครับผมก็ง่ายดี นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี้ย body มันน่ะมันก็ง่ายเนาะเพราะว่ามันมี body เดิมแต่อาจจะเดี๋ยวค่อยมาอุด อะไรที่มันโบ๋โบไปเพราะว่าผมไปทำเล่นมาไว้เยอะแล้วนะครับเละหมดแล้วแล้วก็เนี่ยฮะ body ตัวนี้คือของเดิมมันมอเตอร์นี้ก็คือของเดิมจากเครื่องตัวนี้แหละ แต่นี้ไม่ได้ใช้ก็เอามาใช้ประโยชน์ แต่ว่าอาจจะต้องโมเพิ่มนิดหน่อย เพราะว่าปกติเนี่ย ตัว body เนี่ยมอเตอร์มันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ มอเตอร์นี่มันไม่ได้ไปไกลถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องเกียร์ ใช่ไหม เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้มันจะล็อกพอดีครับ มันจะต้องเลื่อนไปนี้แหละครับ อาจจะต้องโมนิดหนึ่ง นะครับให้มันอยู่ตรงนี้ แต่มันจะล็อกไม่ค่อยแน่นเหมือนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองดูกัน นะครับมันจะหลุดได้ก็ต้องหาวิธีหยอดกาวอ่ะ อัดกาวหรือจะยังไงได้ดูอีกที ประมาณนี้เนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้ตัวนี้ก็ใส่กลับที่เดิมได้ตรงนี้ นะครับตัวกดตัวกลับที่เดิม นี่ครับตัวกดกลับที่เดิมได้ นี่ครับผม ก็เอาอย่างนี้แหละมันไม่ต้องไปทำ body ใหม่เนาะ ส่วนใครจะทำ body ใหม่ก็ง่ายนะก็ไม่ยากหรอกพวกนี้ นะครับนี่ก็ประกอบแล้วมันก็จะได้ปานนี้แล้วก็จะใช้แบต ตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวทำขึ้นมาใหม่เป็นแบตให้ใช้เสียบกับแบต พวก12โวลต์ได้นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ โอเค อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ มอเตอร์มี body นี่มันจะเป็นก็มีก็ได้ไปทำจากท่อ PVC นะครับแต่อันนี้ต้องมี คืออะแดปเตอร์เนี่ยต้องมีครับผมมันจะมาเป็นชุด อย่างนี้นะครับมันจะมาเป็นชุดกัน ก็ต้องมีนะครับ แต่ถ้าใครใช้ มอเตอร์ตัวใหญ่775อันนี้จะง่ายหน่อยมันจะมีอะแดปเตอร์ที่สำหรับใส่ใบอย่างนี้ได้โดยตรงเลยนะครับผมเนี่ย มันจะมีอะแดปเตอร์สำหรับใส่ตัวนี้ได้เลยง่ายเลยไม่ต้องมาโมเลยครับนะถ้าใครใช้มอเตอร์775นะจะง่าย นะครับเพราะว่าอะแดปเตอร์มันจะ แปลเป็นตรงนี้เป็นหัวล็อกหินเจียได้เลยก็คือใส่ปั๊บไปได้เลย นะครับเพราะว่ารูตรงนี้มันมีใน5มิลเนี่ย แต่อันนี้มัน3มิลมันไม่มีมันไม่ทำ มันทำเจอแบบชนิดแบบนี้มานะครับผม ดังนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะโมใส่ใบนี้ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าใครใช้มอเตอร์775แกน5มิลนะ ง่ายเลยครับมีเพราะว่าตัวแปลงมันจะมีเลยฮะมีสำเร็จให้เลยตั้งแต่5มิล6มิล5มิล8มิล10มิลมั้งถ้าจะไม่ผิดจะมีอยู่3ไซส์อ่ะ สำหรับใส่ใบตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่นี้ มอเตอร์เล็กมันก็เลยต้องแปลงหลายอย่างหน่อยนะครับผม นะแล้วก็มี ตัวกดอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยมาดูต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำ ใส่เข้าไปแล้วก็จะมาอัปเดตเป็นระยะว่าทำอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะสะดวกในการรับชมนะครับผม ครับผม ผมได้ทำการ ใช้สกอตเทปนะครับนี่ฮะก็เทปนะฮะพัน เพื่อให้มันมาฟิตกับตัวของ body ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ส่วนนี้ด้วย นะครับเพื่อให้มันล็อก ถ้าพันเฉพาะด้านบนเนี่ยมันจะคอนตรงนี้อยู่ นะครับเพราะเรียกต้องพันทั้งสองจุดนะครับเพื่อให้มัน ล็อกกันได้สนิทมากขึ้นนะครับผม นะเวลาใส่แล้วก็ใส่หัวตัวนี้เข้าไป นะครับ หัวตัวนี้ก็คือก็เจียหน่อยนะฮะเจียตรงแกนของมอเตอร์ให้มันแบนนิดหนึ่งเพื่อจะล็อกน็อตได้ แน่นนะครับจะได้ไม่หลุด นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ทีนี้เวลานั้นมันก็จะกดพอดีครับทีนี้ก็จะแน่น ก็ลองพันดูให้มัน ปิดได้นะครับผมถ้าพันเยอะไปมันก็ปิดไม่ลงนะ เอาให้มันกดนิดหนึ่ง แน่นเลยครับตัวนี้ไม่ขยับแล้ว นะครับแต่ถ้าระยะยาวก็ ไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวนี้มันจะ เปื่อยไปเรื่อยๆนะถ้าเปื่อยก็คอนนะครับผม ก็อาจจะต้องหาตัวอื่นก็ได้มาพันที่มันแบบ ไม่คอนนะครับผม อันนี้ก็แก้ได้ทีหลังไม่เป็นไรเพราะว่า อันนี้มันมีการหมุนน็อตเข้าออกมันก็ง่ายเนาะนะครับในการบำรุงรักษา นี่ครับประมาณนี้ แล้ว ผมก็มาคิดแล้วแหละว่าคงจะไม่ทำตัว กดเปิดปิดกดถอยเดินหน้าถอยหลังหรอกนะครับคงจะเอาด้านเดียวแหละนะง่ายกว่า เพราะว่าต่อให้ทำสองด้านผมก็คงจะใช้เฉพาะด้านเดียวอยู่ดี นะครับมันก็เลยไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่เนาะ ให้มันหมุนทางไหนทางหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับผม โดยที่ ไม่ต้องมาทำตัวกดก็ได้แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวก็จะอุดนะฮะตรงนี้ผมก็จะอุด ตรงนี้อุดหมดเลยนะครับตรงไหนไม่ได้ใช้ก็อุดเลย อุดด้วย กาวติดเหล็ก เนี่ยที่ผมใช้ประจำอันนี้ซื้อมา น่าจะหมดเป็นสิบสิบหลอดแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ใช้เยอะใช้บ่อยด้วยใช้ดีตัวนี้นะอุด แล้วก็ให้หมดนะครับอุดให้หมดแล้วไปทำสี แล้วไอ้ส่วนตัวด้านบนนี้ก็ เหมือนกันเดี๋ยวทำแผ่น ก็คงหาแผ่นพวก PVC บางๆอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปอุด ตัดให้พอดีแล้วอุดเข้าไป นะครับเหมือนกันนะครับผม อุดให้หมดตรงไหนที่เป็นโบโบจากการ ไม่ได้ใช้นะฮะ มันก็จะได้ดูดีขึ้นแล้วก็ไปทำสีใหม่ ทำสีนะครับแค่นั้นเองง่ายๆมันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็จะเสร็จเร็ว ส่วนตรงนี้นะครับก็จะต้องทำตัวใส่ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ขึ้นมาอันนี้อาจจะยากหน่อย ตรงนี้แหละครับสิ่งยากสุดอยู่ตรงนี้แหละนะครับผม งั้นเดี๋ยวทำตัวด้านบนก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมาดูใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะครับผมตอนนี้ ก็ได้ทำการ ต่อสวิตช์นะครับเข้าไปแล้วนะครับผม แล้วก็ทดลองไฟ 12 โวลต์นะครับเสียบเข้ามา ก็จะมาดูว่าเราจะอยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะปรับ เราต้องการให้ตัว มอเตอร์หมุนไปทางฝั่งไหนนะ ในส่วนตัวผมอยากหมุนมาทางเนี้ย นะหมุนมาทางซ้ายมือเรา ผมก็เลยต้องปรับตัวนี้เอาไว้ที่ซ้ายมือเลย เพราะว่า เวลาตัดก็ให้มัน ขี้มันอะ เพราะว่ามันจะต้องตัดท่านี้ใช่ไหม นะครับให้ขี้มันออกไปฝั่งขวาอย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วแต่นะนี่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เพราะว่าเวลาจับแล้วมันจะต้องตัดเอียง ด้านนี้ครับผมจับด้านนี้แหละเพราะว่าอันนี้เป็นรูปแบบเหมือนรูปปืนใช่ไหม มันไม่ใช่แบบทางจับทางข้อตรงนะครับข้องอ เวลาตัดอะไรก็จะตัดท่ากดท่านี้ครับเนี่ยกดท่านี้เลย คือใบพัดสายนี้เลยใช่ปะใบตัดสายนี้เลย นะครับมันจะต้องกดท่านี้ ในความถนัดของผม นะครับเพราะกดท่านี้เศษฝุ่นนี้ก็จะให้มันวิ่งออกไปทางนู้น ทางขวามือผมดังนั้นใบตัดก็ต้องหมุนมา อย่างนี้ครับหมุน เขาเรียกไงหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ โอเคถ้าไม่ใช่ก็มาปรับตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะล็อกรูแล้วไงมันจะต้องตั้งก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู นี่ครับผม นี่ผมตั้งแล้วว่าให้มันหมุนมาทางตาม เขาเรียกตามเข็มนาฬิกานะครับ ข้อดีของใส่ตัวนี้คือมันสามารถเร่งเบาเร่งช้าได้ไง นี่ฮะแล้วผ่อนได้ โอเคตามนี้นะครับผม ก็อยู่ที่เราเนาะเราชอบฝั่งไหนก็ ลองถ้าใช้สวิตช์ก็ลองปรับดู หรือใครจะใช้วิธี กด ใส่ตัวกดก็ได้นะจริงๆทำตัวกดก็ไม่ยากหรอกครับนะ แต่อย่างที่บอกอะถึงต่อให้ทำตัวกดผมก็คงไม่ได้กดเพราะผมถนัดด้านเดียวนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็ประกอบได้แล้วเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลยง่ายไหมถ้ามี body มันจะง่ายตรงนี้แหละครับ เพียงจะมาย้ายตรงใส่แบตนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำตัวใส่แบตแล้วค่อยมาอุดรู พวกนี้ฮะผมจะอุดรูหมดนะ อุดรูหมดอันนี้ก็จะใส่ตัวปิด ไอ้ตรงที่เป็น ปกติมันจะเป็นการปรับ speed ใช่ไหมเราก็จะใส่ตัวปิดเข้าไปอย่างนี้ครับ ใส่ตัวปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตัดมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมา ทำตัวใส่ตูดกันอีกทีหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูใหม่ครับครับผมตอนนี้ ก็ได้ทำการ อุดช่อง นะครับด้วย กาวติดเหล็กแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทราย เอาพอ ไม่ได้เอาดีมากนะฮะเอาแค่พอดูดีขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ที่มันแตกไปแล้วตอนแรกก็แตกก็อัด หยอดกาวแล้วก็ ขัดด้วยกระดาษทราย เดี๋ยวค่อยไปทำสีเดี๋ยวไปทำสีครับ นะครับนี่ก็คือเอาคร่าวๆเนาะ ก็ ยังไม่หมดเลยนะเนี่ยนะครับผม ตัวนี้ body มันนะครับก็เรียบร้อยไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นฝาปิด ตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับอยู่ด้านในแล้วเดี๋ยวไปทำสี ทีเดียว ตอนนี้ ส่วน อีกชิ้นก็คือที่ต้องทำสีด้วยก็คือตัวนี้ นะครับอันนี้แห้งแล้วล่ะเพราะว่าเป็นกาวติดเหล็กเอาไว้ เป็นตัวช็อคเก็ตเสียบแบตที่ทำขึ้นมาใส่ลึกเกินไปหน่อยมันต้องลอยนะ อันนี้เราต้องแก้นิดหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ก่อน พอดีไปใส่ซะจมเลย แล้วตัว ใบมีดไม่ใช่ดิใบหินเจีย ก็ได้โม นะครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็หมุนน็อตแล้วก็ใส่แหวน แหวนก็ไปหาพวกแหวนมาใส่พอดีกันพอดีเลยนะครับผม ใช้ได้นะครับแหวนรอง ส่วน ตัวนี้ก็คือแค่ ไปทำสีนะครับแล้วก็ มันยึดตัวนี้ติดเข้ากับ ฐาน นะครับผมอาจจะต้องใช้ จะดูก่อนว่าจะยึดด้วยกาวไปเลยไหม หรือใช้น็อตนะครับผมเพื่อการถอดได้ นะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวไปทำสีก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้เสร็จ สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้เลย เล็กกระทัดรัดเบา พกพาคล่องตัว นะทางงานก็ง่าย ครับผม อยากเบาก็กดเบา มันสามารถกดเร่งได้ครับข้อดีของมันตรงนี้แหละนะครับผม เพราะว่าเราทำงานพวกนี้มันต้องเหมาะกับงานเล็กๆกันนะ ทีนี้มันก็ต้องการความเบาความแรงเป็นช่วงๆบางครั้ง นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ ถ้าใครจะใส่กาด ป้องกันก็ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องมาโมเพิ่มอีกเยอะเลยนะใส่กาด ดังนั้นผมไม่ใส่หรอกเพราะว่างานนี้มันไม่ได้ตัดแบบอะไรหนัก นะครับงานพวกนี้มันจะเหมาะกับงานพวกที่มาตัดพวก ใช่ไหม PVC หรือเหล็กก็ได้เหล็กเล็กๆที่เกียจใช้ตัวใหญ่ก็ตัวเล็กพวกนี้นะครับตัดได้หมดนะครับ เนี่ยบางทีส่วนใหญ่ผมจะมันตัดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละแล้วก็ที่ข้อดีอีกอย่างเลยที่ชอบมากก็คือว่า เวลาเราตัดเสร็จแล้วอยากเจีย มันสามารถเจียได้ไง ใช่ไหมครับบางทีถ้าเราไปใช้แบบว่าใบตัดที่เป็นโลหะ เราตัดได้จริงนะครับผมที่ใบเล็กอ่ะแต่พอเราจะเจียมันเจียไม่ได้มันตัดได้อย่างเดียว มันก็เลยไม่มันต้องมาเปลี่ยนอีกอ่ะมาเปลี่ยนใบ แบบนี้อีก นะครับเนี่ยผมทำอยู่มีเนี่ยแบบนี้ นี่ผมก็เอาจากตัวนี้แหละมาทำเห็นไหมครับ ทำใส่ตัวเจียที่เป็นแบบไฟฟ้า เนี่ยพอถ้าผม ใช้เป็นแบบตัวนี้เป็นเหล็กตัดก่อนใช่ไหม เหล็กตัดพวกพลาสติกพวกอะไรเงี้ยตัดไปก่อนเสร็จมันบางทีต้องการมันเป็นขุยอะต้องการจะเจียมันเจียไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้อีกแล้วนะครับมันทำให้เสียเวลามาก นะครับตัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา2ตัว ดังนั้นก็เลยคิดว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ดังนั้นตัวเนี้ย ก็เลยคิดว่าทำตัวนี้ขึ้นมาดีกว่าแล้วจบที่ตัวนี้เลยได้ ถ้าเป็นพวกงานแบบ จะแต่งไปด้วยตัดไปด้วยเพราะตัวนี้ก็ตัดดีนะครับ ใบแบบเนี้ยตัดดีแล้วมันอันตรายน้อยกว่า ใบที่เป็นฟันฟันแล้วเป็นเหล็ก อาจจะถ้าโดนมือก็เข้าแหละแต่ว่ามันคงไม่เวอร์ขนาดนั้นนะครับผม นะครับทีนี้เราจะมาลองตัดดูนะครับ เดี๋ยวขอขยับ ให้ดูนิดหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับมุม ตัวนี้ผมหมุนปรับให้มันหมุนมาทางนี้แล้ว นะครับเพราะว่าให้มันสวนทางกับตัวเกลียว งั้นเกลียวมันจะหลุดได้นะครับผม นี่ครับสบายๆตัดงานตรงนี้ เดี๋ยวขอให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะ ขยับเป็น step แล้วกันนะครับผม นี่ครับเวลาเราจะแต่งพวกนี้มันง่ายครับ นะมันแบบเล็กน้อยๆแล้วต้องการเจียก็ จะเจียด้านหลังก็ได้ เจียด้านหลังนี่ก็ได้ เพราะด้านหน้ามีกระดาษใช่ไหมแล้วก็ขี้เกียจไปแกะกระดาษออกก็เจียด้านหลังได้เหมือนกัน นะครับนี่คือความสะดวกของมัน อ่ะตัวหนาหน่อยตัวนี้หนาหน่อยนะครับ สบายครับผมตัดสบายนะครับ นี่ นะครับง่ายเลยคราวนี้ จะเบาจะเร่งก็อยู่ที่นิ้วละ ทีนี้จะลองตัดเหล็ก เหล็กมันตัดได้อยู่แล้วแหละครับแต่ว่า ผมไม่มีอะไรจับเลยนะ เอาช้าๆแล้วกันนะเพราะมือมันดีดเป็นถนัดมันไม่เหมือนไปใช้ตัวปากกาจับนะครับ สมมติเราจะตัดอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไอ้หัวน็อตอะไรเงี้ยสมมตินะฮะ ก็น่าจะไม่มีปัญหา โอ้โหไฟกระจายดีจัง <laughs> นะ เนี่ยมันง่ายที่เราต้องการแบบตัดอะไรเล็กๆน้อยๆ งานเบาอ่ะ เนี่ยฮะมันจะสะดวกที่สุดละ ขอ ถอยกลับหน่อยนะครับ นี่ฮะเหล็กมันได้หมดอยู่แล้วเหล็กใหญ่ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าพื้น ผมไม่มีให้ลองนะฮะ เหล็กใหญ่ก็ได้ครับตัดได้หมดแหละเพราะว่ามันเป็นใบเดียวกันกับตัวงานเจีย เพียงแต่ว่าแรงมันอะ มันไม่มีเฟืองไง มันไม่มีเฟืองทดเหมือนหินเจียตัวใหญ่ ดังนั้นงานเบาๆจะดีที่สุดนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นที่ <coughs> มอเตอร์ผมอาจจะเก่าไปแล้วนะไม่ได้ฉีดน้ำยา ถ้าฉีดน้ำยามันจะเบาเสียงเงียบนะครับ เอาของเก่ามาทำให้เกิดประโยชน์นะแค่นั้นเอง ครับผม โอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็นไอเดียได้นะสำหรับท่านไหนที่ ไม่อยากไปจับตัวใหญ่ๆงานเล็กๆน้อยๆแล้วชอบตัดแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆ ใช้เยอะ แถวเนี้ย แบบนี้ได้ครับนะครับลองเอาเป็นไอเดียดูแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรใหม่ยังไงมา DIY กันใหม่หรือมาแกะกล่องยังไงเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ